สวัสดีครับแล้วนะ ถึงทริปตกปลากันอีกแล้วครับแล้วนะ วันนี้ก็มาเล่นปลากดเหมือนเดิมครับนะ แต่ว่า อาทิตย์นี้ได้ยินข่าวมาว่าไอ้ ปลากดไซโล มันกิน เบ็ดชาวบ้านแถวนี้นะครับ แต่แกใช้เป็นแบบเบ็ดลาวนะครับ แกเกี่ยวพวกไอ้ ลูกปลาซิวลูกไอ้ ลูกปลาซิวลูกปลากระดีนะครับนะนะมันมากินเบ็ดลาวเขานะครับ ผมก็เลย จะลองมา ตามหาดูครับนานาแถวนี้แกบอกว่าแกโดนอยู่ฝั่งแถวนี้แหละครับนานา แต่ว่าไม่รู้มันจะกินไอ้ เหยื่อหมักหรือเปล่านะเพราะเท่าที่ผมได้ยินมาคนที่ได้ปลากดไซส์ใหญ่ๆแถวนี้นะ มันกินเบ็ดลาวหมดเลยกินพวก กินเป็นพวกเขาเกี่ยวลูกปลามันกินเหมือนประมาณว่ากินเหยื่อสด เกือบทั้งหมดเลยที่ผมได้ยินมาเนี่ยเพราะว่ายังไม่เคยใครเอาเหยื่อหมัก มาตกแล้วก็โดนไซโลกินสักคนเลยนะครับโอเค มันก็น่าได้ยินข่าวมามันก็เลยแบบใจมันเลยฟูนะครับนะมันก็เลยแบบมีลุ้นหน่อย แต่ <laughs> ไม่รู้มันจะกินเหยื่อหมักเราไหม โอเคเดี๋ยวไปลุยกันเรือเราก็ ลง standby พร้อมเรียบร้อยแล้วครับนะทุกอย่างพร้อมครับผม โอเคแต่ตอนเย็น จะมีผลประกอบการยังไงเดี๋ยวรายงานผลตอนนี้ลุยครับผมนะนะ ปลาขยง อืม มาใส่ดีใส่ดีมานะ สู้เบ็ดเลยนะฮะ ใส่ดีมาแล้วครับใส่ดีเป็นตัวแรกวันนี้โอเค โอเคใส่ขีด โอเควันนี้เจอเร็วหน่อยนะนะใส่ขีด ว้านี่ครับนะนะ ครับใส่ขีดครับผม โอเคลุยต่อครับนะนะ อือเข้าตรงมุมปากเหนียวมันพอดี โอเคนี่ครับผม ไป มาใส่ดีตัวนึงแล้วนะ โอ้สู้เบ็ดนะนะสู้เบ็ดเกือบขีดอะผมว่า โอเคใส่ขีดขีดเลยนะนะ ขีดเลยครับต้นโอ้ ใส่ขีดเลยนะนะ โอ้โหนี่ครับนะนะขีดครับผมโอเค นี่ครับนะนะ อืม อืม <laughs> อุ้ยเปิดหน้าลอกพอดี <laughs> บ่า โอเค อะไรทำอะไร กดหรืออะไร มากดแล้วปล่อยวะ กดแล้วปล่อยกดแล้วปล่อย กด กด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำเรือก่อน อืมอืม กด อืมลงไปแล้วกดเลย กด อ๋อตัวนี้ โอ้ตัวนี้เข้าต่อเลยนะ โอ้ยหลุดไหมหลุดไหมไม่หลุดเว้ยเอาเว้ย โอ้ โอ้ย โอ้มันวิ่งกันเลยโอ้โหใส่ขีดนะนะใส่ขีด ว่าแล้วมันวิ่งเข้าต่อเลยว่ะวิ่งได้เลย โอ้โห ใส่ขีดตัวที่สามของวันนี้ครับนะโอเค ดูต่อครับ อืมเข้ามุมปาก ตรงที่มัน ปากหน้าหนาหน่อย ขยงน้อยวะ อืม อ๋อโทรศัพท์ก็ดังที <laughs> โอ้ มา มาอีกตัวโอ้โหใส่ขีดมาแล้วฮะใส่ขีดมาแล้ว ใส่ขีดมาแล้วโอเคโอ้ตัวนี้ขีดกว่าเว้ย นี่ใหญ่กว่าเพื่อนแล้วนะวันนี้ อืม ขีดกว่านะนะขีดกว่า ใจเย็นไอ้หนูใจเย็นใจเย็นใจเย็น อู้ตัวนี้ขีดกว่านะเกือบสองขีดอะโอเค นี่ครับนะ ตัวนี้ใหญ่ที่สุดของคลิปนี้เลยครับนะเกือบสองขีดครับนะโอ้โหโอเค ลุยต่อครับผม เนี่ย อือหือ อือหือ เกือบสองครับตัวนี้เกือบสองขีดนะ อ๋อ โอเค ลงไปลงไป กดกด กดลงมามาแล้วนะฮะ ใส่ดีมาอีกแล้วเลยกดไปเลย เกือบขีดนะนะเกือบขีดว่ะ เกือบขีดวันนี้เกือบขีดเหมือนกัน ใส่สวยเหมือนกันนะนะนี่ครับเกือบขีดครับ กดลงเลยนะนะ ใช่ ดูดเลย โอ้ลงไปดูดเลยนะ โอ้ ยังดู โอ้โดนโดน โดนต้องสะบัด อืม ดูดลงไปดูดเลย ดูดเลย อือหืออือหืออือหือ อือหือ หืม เบ็ดมันโผล่นะเบ็ดมันไม่จมนะเบ็ดมันโผล่นะ ผมไม่ได้ปักเบ็ดจมนะ ผมปล่อยให้เบ็ดมันโผล่นะโอ้โหปอก ดูตัวนะนะ สามขีด นี่ครับ ปล่อยมันนะนะ โอเคไปไป โอเคครับแล้วนะ จบไปอีกหนึ่งทริปครับ มาดูผลประกอบการของวันนี้กันครับนะนะ นี่ครับนะนะ วันนี้ได้น้อยนะครับ ได้ประมาณ สี่สิบตัวน่าจะเป็นสี่สิบตัวนะแต่ ได้นี่ครับนะนะไซส์ขีดกว่ากับไซส์ขีดนี่มาห้าตัวครับมีตัวนี้ครับนะนะใหญ่กว่าเพื่อนเลยครับนะประมาณ ประมาณขีดกว่ากับสองขีดครับตัวนี้นะนะแต่พวกนี้เป็นไซส์ขีดครับนะนะ แล้วก็นี่ครับเป็นตัวเล็กตอนนั้นเป็นตัวเล็กครับพวกนี้เป็นตัวเล็กหมดเลย นี่นะครับ ตัวนี้ ก็ถือว่าโอเคโชคดีครับได้ห้าตัวนี้เป็นตัวแบกครับนะนะ <laughs> ไม่งั้นก็จะมีพวกตัวเล็กนี่นะครับนะนะ นี่ครับนะนะโอเค โอเควันนี้ก็ ถือว่าเริ่ม หาตัว ยากแล้วนะครับนะนะตอนนี้นะครับนะนะ น้ำลงแล้วก็น้ำเย็นผมเอามือตีน้ำนะ มือผมชาเลยเพราะมันเย็นครับนะนะโอ้ถือว่าถือว่าโอเคอยู่วันนี้นะ ถือว่ายัง ได้ห้าตัวนี้แบกมาได้ครับนะนะเป็นตัวแบก ไม่งั้นแห้วครับวันนี้ โอเคนะนะวันนี้หน้าก็เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ